สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Infinix XPad ยี่สิบ แท็บเล็ตที่สามารถใส่ซิมโทรออกได้ สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่สุดโคตรคุ้มจริงจาก Infinix พี่ซื้อตัวนี้มากับราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กับสิ่งที่พี่ได้บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงนะผม หน้าจอให้มาเป็นหน้าจอขนาดสิบนิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับตัวนี้ลำโพงให้มาเป็นลำโพงคู่แบบตัว ดี ที เอส กับ ซี พี ยู ให้มา Helio จี แปดแปด Octa Core Support ในการใช้งานคลื่น สี่จี ซึ่งพี่ทำการโทรเข้าโทรออกรับข้อความตัวนี้ถือว่าจบครบจริงครับ พร้อมกับแบตให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็ชาร์จไว สิบ วัตต์ ซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่าเพียงพอมาก ตัวไฟแฟกมีทั้งตัวด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของตัวเครื่อง คุณภาพของตัวกล้อง กล้องหลัง แปด ล้าน มีตัวออโต้โฟกัส กล้องหน้า ห้า ล้าน คุณภาพถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อเจ้าตัว Infinix XPad ยี่สิบ ตัวนี้ ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ เพราะว่าพีก็กดซื้อเองมาจากลิงก์ของผมที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงนะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ มาดูว่าหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาข้อดีที่พี่เจอเป็นอย่างไรบ้างครับ ในเรื่องของดีไซน์ผมดีไซน์ของเจ้าตัว XPad ยี่สิบ มีดีไซน์ที่ลงตัวจริงครับ ถือว่า Infinix ทำตัวนี้ออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ ในการเก็บ detail แล้วก็งานประกอบของตัวเครื่อง Infinix ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับผมตัวนี้นะ บอกเลยว่าตัวนี้ Infinix ให้มาจัดเต็มจริง สามารถป้องกันการตกกระแทกตัวนี้ถือว่าผ่านรองรับจาก Infinix มา ถือว่า body ในงานประกอบพี่รู้สึกว่ามันมีความแน่นหนาจริงครับ ตัวนี้แล้วก็ผ่านการทดสอบในการใช้งานอุณหภูมิที่สูงและต่ำตัวนี้คือสุดจริงนะครับ แล้วก็ทดสอบในการกดปุ่มใช้งานตัวนี้หรือว่าการบิดงอของตัวเครื่อง ถือว่าผ่านการทดสอบ body ซึ่งเป็นข้อดีพีสัมผัสมารู้สึกว่า body มันมีความแข็งแรงในการออกแบบจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่าจบครบครับของ body นะครับผมตัวนี้พร้อมกับการใช้งานที่ง่ายผมตัวนี้มีฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอแล้วก็การใช้ Multi Window ตัวนี้มีให้เราครบ ซึ่งพีก็ใช้งานมาบอกเลยว่าจบครบจริงตัวนี้นะครับ พีผมรู้สึกว่า happy มากกับขอบจอของหน้าจอให้มา สิบ นิ้ว Full เอช ดี Plus ถือว่าเพียงพอมากครับ มีความบางและมีดีไซน์ที่ลงตัวกับตัว body จริงครับ ซึ่งเป็นข้อดีที่พีชอบมาก อุปกรณ์ผมอุปกรณ์ในกล่องที่แถมมาคือตัวเคสครับ ซึ่งเคสตัวนี้พีชอบมากหลังจากใช้งานมาก็คือนี่ครับผมมันสามารถทำการเป็นแม่เหล็กในการปิดเปิดของหน้าจอด้วย ซึ่งตัวเคสให้มาถือว่าบอกเลยว่าสุดจริงครับ งบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวฟิล์มหน้าจอติดมาจากโรงงาน เคสให้เราเรียบร้อย ถือว่าไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มครับ Infinix ใส่ใจในการออกแบบของแถมหรือว่าในการให้ของแถมมา ถือว่าจัดเต็มสับคุณภาพจริงเดี๋ยวผม ซึ่งพีอยากเอาตัวนะ พีชอบของแถมตัวนี้มาก เป็นเคสที่พีใช้งานประจำบอกเลยว่าตัวนี้เคสดีมากครับ นี่ เดี๋ยวผมมาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรในการใช้งานเรื่องพอร์ตผมตัวนี้พอร์ต Type C ผมบริเวณด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ พร้อมกับรูหูฟัง สามจุดห้า ลำโพง หนึ่ง ตัว แล้วก็ลำโพงอีก หนึ่ง ตัวเป็น สอง ตัวนะครับผมตัวนี้พร้อมกับสเปคนะที่ให้เรามาถือว่าเพียงพอแรมแปดกิกนะครับผมตัวนี้จากเดิมแรมสี่กิกบวกเพิ่มสี่กิกรวมเป็นแปดกิกผมก็คือแรมตัวนี้ก็คือสี่กิกนะครับแรมจริงนะผมตัวนี้นะครับแล้วก็ความจุให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกส่วนตัวใช้งานมาถือว่าเพียงพอมากครับ ซึ่งสำหรับพีนะงบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมใส่ซิมโทรออกได้ ถือว่าให้มาจัดเต็มสับคุณภาพจริงครับ support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า ซึ่งอันนี้พีชอบมาก สามารถแชร์ hotspot ให้กับรุ่นอื่นก็ได้นะครับ นี่ แชร์เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ และ Wi-Fi ห้า ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริง Support Bluetooth เวอร์ชันห้า ด้วยนะผมตัวนี้ Support Netflix เป็น แอล หนึ่ง ด้วยนะครับ ถือว่าให้เรามาจัดเต็มสับคุณภาพจริงครับ นี่แอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่าตัว Infinix XPad ทำตัวนี้ออกมาได้อย่าง Perfect และจบครบจริงครับ นี่ ถือว่าพีทำการใช้งานมาเรื่องเสียงก็ปรับ Equalizer ของเสียงได้ตามแบบของแท็บเล็ตของตัว Infinix นะ ปรับเป็นเพลง Smart ซึ่งเป็นข้อดีที่พีชอบมากคือการปรับ Equalizer ครับ ตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มจริงในการปรับตัว Equalizer ของเสียง ดี ที เอส ผมแล้วก็ปรับตัวหน้าจอให้เป็นอัตรา refresh สูงสุดตัวนี้สามารถปรับได้ปรับเป็นนี่ครับผม หกสิบ เก้าสิบ หรือว่าสับการปรับ Equalizer เป็นอัตโนมัติตัวนี้สามารถปรับได้ ถือว่าปรับ refresh ให้อัตโนมัติได้ครับผมตัวนี้บอกเลยว่าให้เรามาจัดเต็มจริงนะ ตัวนี้นะ พี่ก็ใช้งานมาบอกเลยว่าเพียงพอครับ กับฟังก์ชันต่างๆ ใส่ซิมโทรได้ support คลื่น สี่จี รับข้อความได้สับพีก็เกินพอ แล้วก็ ซี พี ยู ให้มาตัวนี้ Helio จี แปด นะครับผม Octa Core เล่นเกม อาร์ โอ วี ปรับสูงสุด หกสิบ เฟรม ลื่นมาก Free Fire ปรับต่ำๆกลางๆ ถือว่าเพียงพอ พับ จี ปรับเป็นคำว่าลื่นไหล ถือว่าเพียงพอ งบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แท็บเล็ตตัวนี้บอกเลยว่าเกินค่าตัวจริงครับ เกม Genshin Impact ให้มาถือว่าใช้งานในการปรับต่ำๆบอกเลยว่าเพียงพอครับ Netflix Support เป็น แอล หนึ่ง ให้เรามาเรียบร้อยเนาะ หลายคนกังวลว่า Netflix Support L แอล หนึ่ง ไหม ซึ่งผมตัวนี้ Support เป็น แอล หนึ่ง ดูหนังกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี พี่รู้สึกว่าตัวนี้สู้แสงได้อย่างลงตัวจริงครับ กับหน้าจอตัวนี้เนาะ Full เอช ดี Plus ความคมชัดมุมมองพีถือว่าในการรับชม คือมันรู้สึกว่าเป็นจอที่ถนอมสายตาเพราะว่ามันผ่านการรองรับจาก ที ยู วี แล้วนะครับผมตัวนี้มาดูว่าตัวนี้ลำโพงเสียงจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากพี่ไปสัมผัสตัวเสียงมานะครับ
Even when you feel low, you can still go.
อันนี้คือลำโพงสองตัวนะครับ บอกเลยว่าพี่ผมจะขอปรับสูงสุดของลำโพงให้ดูเลยว่าลำโพงสองตัวเสียงจะเป็นยังไงบ้าง พี่จะขอเอาไมโครโฟนไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องเลยนะครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
บอกเลยว่าลำโพงสองตัวนี้สามารถสู้กับลำโพงสี่ตัวของบางยี่ห้อได้ได้อย่างสบายหายห่วงครับ ลำโพงถือว่าเสียงดังฟังชัดให้เรามาดีพอสมควรเกินค่าตัวแน่นอนนะครับสำหรับตัวนะผมหน้าจอตัวนี้สามารถ support ในการเปิดสูงสุดนะผมในการรับชมก็คือ สี่ เค หกสิบ เฟรมครับ ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงในการปรับ สี่ เค หกสิบ เฟรมกับคุณภาพขนาดนี้เนาะ ส่วนตัวพี่เปิดแค่ สอง เค กับ สอง เค กับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็เหลือๆผมตัวนี้ ซึ่งในการจัดการไฟล์สามารถ support ถึง สี่ เค นะ ในการดูหนังฟังเพลง ส่วนตัวบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็ม ซึ่งเป็นข้อดีที่พี่รู้สึกว่าว้าวมากว่า Infinix ให้เรามาเพียงพอต่อการใช้งาน และสีสันบอกเลยว่ามันมีความสวยงามครับ พี่เปิดแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับ คือให้มาเต็มที่จริง อันนี้ขอชื่นชมกับ Infinix จริงครับ ที่ทำเกรดสีของหน้าจอออกมาสมบูรณ์แบบมาก อันนี้ขอชื่นชมจริงนะครับ นี่พร้อมกับแบตให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์บอกเลยว่าแบตให้มาถือว่าอึดจริง หลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มา ถือว่าเพียงพอมาก สามารถทำการแบ่งหน้าจอแล้วก็แยกหน้าจอด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าการใช้งาน Multi Window ตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอจริงครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าเฮ้ยสเปคให้มาตัวนี้ก็ถือว่าดีมากของเรื่องกล้องครับ ซึ่งเป็นเรื่องกล้องที่พี่อยาก present มาก เพราะว่า ยู ไอ ของตัวกล้องให้เรามาเยอะจริงครับ มีหมวด Time Lapse ครับ มีวิดีโอ มี เอ ไอ Cam ครับ มีหมวด Beauty มีรูปภาพบุคคล มี Panorama ซึ่งหลังจากพีไปใช้งานมาตัวกล้องบอกเลยว่าให้เรามาดีจริง ทั้งกล้องหน้าสามารถมีตัวไฟแฟลชแล้วก็ถ่ายเป็นมุมกว้างได้ ซึ่งกล้องหน้าบอกเลยว่าคุณภาพดีมากครับ มีไฟแฟลชด้วยนะครับ ตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มจริง ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังให้เรามาในการถ่ายรูปบอกเลยว่าสุดจริงตัวนี้หลังจากพี่ทำการใช้งานมารู้สึกว่าไฟแฟลช คือสุดจริงครับ body ก็สวย เปิดไฟแฟลชก็ดี มาดูว่าสีสันของตัวกล้องจะเป็นอย่างไรนะครับผมตัวนี้สีสันคือบอกเลยว่า skin tone ในการถ่ายรูปตัวนี้พีไปสัมผัสมาทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง skin tone ให้เรามาเพียงพอ ซึ่งเป็นข้อดีที่พีเจอตัวนี้แล้วผมบอกเลยว่า skin tone คือสีสันดีพอสมควรนะครับนี่ ภาพอย่างสวยอ่ะ คือภาพมีความสวยงามในการออกแบบตัวนี้จริงครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่า feeling โคตรดีเลยครับผม หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาดู สีสันของกล้องหน้าสวยงามจริงครับ โหอย่างสุดอะถือว่า Infinix ทำเจ้าตัว XPad ยี่สิบ ตัวนี้ออกมาถือว่าสุดจริงครับ ซึ่งพีเนาะจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มา ซึ่งเป็นข้อดีพีพบเจอจากใจเลยว่าตัวนี้มุมมองพีคุ้มจริงครับสำหรับนี้ขอบคุณครับ